อุ้ย บั๊กเอ้า
First blood.
เอ้ย เมื่อกี้บั๊กอะ บั๊ก damage อะ เอ้า บั๊กอีกแล้ว โอ้ย GM เอ้ยน้อ บั๊กอีกแล้ว ท่านผู้ชม ไง เหมือนจอห์นวิกไหม <laughs> เหมือนตรงไหนวะ <coughs> อันนี้ test clan ใช่ไหม 5 หัวนะ แล้วต้องชนะพี่ด้วยนะ แล้วไม่เอา snap ยิงนะ ไม่เอาเหลี่ยมนะ ไง สวัสดี พี่คือจอห์นวิก เหมือนเลย ถ้ามีหนวดนี่ใช่เลยใช่ไหม อุ้ย บั๊กเอ้า
First blood.
เอ้ย เมื่อกี้บั๊กอะ บั๊ก damage อะ เข้าหัวอยู่นะ ไปแล้วหนึ่ง จะ2 โมงแล้วอะ เดี๋ยวจบเกมนี้ ดากอนสร้างไฮไลท์ 44 ก่อนนะ test clan เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้นะ เพราะว่าพี่ว่าพี่จะลงบ่ายสองครึ่ง บ่ายสองกว่าๆนี่พี่จะลง stream นะ เอ้ย บอก GM แก้บั๊กหน่อยเด้ เมื่อกี้โดนหัว แดงเถือกเลย 400 อ่ะ แต่เขาเลือดไม่ลดเลยอ่ะ โอ้ อะไรวะ ทิ้งเป็ดเลยอะ ไอวอสวยว่ะทรยศ อุ้ย อัดตัวอีกแล้ว อุ้ย ปั๊มยาก่อน ด่านนี้ไม่ชอบ ไม่ชอบนี่ พี่เล่นมันน้อย
First blood.
พี่เล่นน้อย เอางี้ ดีเสือทั้งเกมไหม หรือยังไง หรือแล้วแต่ ปืนนัดเดียวเนาะ แรงใหญ่ เกมหน้านะ TC ไฮไลท์นะ ดากอนสร้างเดี๋ยวอีกสัก ใครนำก่อนก็ช่างสัก5เกมเนี่ย เราก็สร้างรอเลยก็ได้ เดี๋ยวออกไปเล่นไฮไลท์ 44 กัน นะจ๊ะ นะจ๊ะ ผมว่าพี่เหมือนวัยรุ่นทำอุปกรณ์นะ เดี๋ยว อุปกรณ์อะไรทำระเบิดนะ ทำระเบิดเหรอเล่น Free Fire ต้องทำระเบิดนะ เชิญท่านบีมได้ไหม ยังไงล่ะ เอางี้ พี่จะให้คนที่เข้าทันนะ พี่จะบอกเลขทีมบนหน้าจอกับ ID นะไอ้กับรหัสนะ บอก ID กับรหัสนะไฮไลท์ TC ใครเข้าทันได้เล่นเด้อ ว้าย ยิงใครวะ อุ้ย หมวกกับหายเว้ยเสียวเว้ย โป้ง โป้ง อุ้ยไม่โดนยังไง โอ้ย90โอ้ยขอโทษเอายาไหม เอายามาเอายา เอายาเอายาก่อนเอายาก่อน อัพตัวลายเม็ดเลยไม่ได้ตั้งใจนะเจตนา อุ้ยนางยิงไม่โดน โอ้ยเลือดจะหมดแล้ว
First blood.
เรียบร้อยหัวแตก ฝนตก ฝนตกอีกแล้วน้ำก็จะท่วม ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ห้าหัวนะแล้วต้องชนะพี่ด้วยนะ แคนพี่ว่างตอนนี้2 คนเขาน่าจะทำ กันซุงไปแจกจ่ายนะครับ คืออะไร กันยุงกันชุงคืออะไรกันยุงกันชุง ให้ปืนอะไร เอ้าบักอีกแล้วโอ้ย GM เอ้ยเนาะ
First blood.
อุ้ย บัก2 ครั้งเลย GM ควรแก้ได้แล้วนะ GM อัตโตะอัตโตะ GM อัตโตะ แก้ให้น้อยเห็นว่ามันบักอะไร วิ ฝนตก ใช่ฝนตกไม่พอเนี่ยน้ำจะท่วมด้วยเนี่ย บ้านพี่เนี่ยถ้าพี่ไม่ได้ stream ก็แปลว่าน้ำท่วมบ้านนะ ขนของยับอ่ะบอกเลย โอ้อัดตัวอีกแล้ว
First blood.
สนับสนุนโดยขนมปังจากเซเว่น เลอแตง หาผู้สนับสนุนไม่มีคนสนับสนุน สนับสนุนเองก็ได้วะ ฝากกดไลค์กด subscribe พี่หน่อยเด้อ ตอนนี้ในเพจ Facebook ก็ stream อยู่นะ ไม่มีคนดูเลยอ่ะ เงียบกิ๊บเลยเสาร์อาทิตย์อ่ะเพจ Facebook อ่ะ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ติดตามได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่ง Facebook อนาคตอาจจะมี TikTok อาจจะมี Twitch ก็ได้หรือเปล่าไม่รู้ หรือจะมีแค่2อันนี้ มันยุ่งยาก บักอีกแล้ว ท่านผู้ชม
First blood.
บักอีกแล้ว เงียบ เนี่ยตั้งแต่1-1เกมแมปนี้มานี่บัก3ครั้งแล้ว damage เข้าหัว200 400ไม่ตายอ่ะ
Nope.
สาวบางโพนั่นก็จริงๆ GM อัตตบแบนพี่อาร์มเลยพี่อาร์มโปเดี๋ยวก่อน โปจังไดเดี๋ยวเดี๋ยว สร้าง CC โอเคครับ GM วัยรุ่นทำอุปกรณ์ <laughs> จอห์นวิกดิไม่ใช่วัยรุ่นทำอุปกรณ์ยาวฮัลโหล มา โอ้ตั้งให้วอลกันมาไม่ให้ยิงเลย โป๊ก โป๊ก ตั้งไอ้วอลดักหน้าไว้เลยเหรอ โป๊ก โป้ง โป้งไม่โดน โป้งไม่โดน โป้งไม่โดนโดนอยู่โดนตัว โป้งไม่โดน กระสุนปิดวิญญาณโอ้ย เกือบรอแล้วเมื่อกี้ อุ้ย ขอโทษครับขอโทษครับหมวกหายเลยว่ะ พี่อาร์มใช้โปรล็อกหัว เดี๋ยว โปรใส่เดี๋ยวนี้ฝีมือล้วนๆครับ เฮ้ยจะบอก ปึ๊บ ปึ๊บ โป้ง โป้ง
First blood.
เรียบร้อย ไปสร้างรอเลยก็ได้ครับดากอน44ไฮไลท์ โป้ง โป้ง โป้ง
First blood.
เรียบร้อย ไปสร้างรอเลยก็ได้ครับดากอน44ไฮไลท์ ให้พี่เป็นคนดูหรือเป็นคนเล่น ให้เป็นคนดูหรือเป็นคนเล่น โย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 ชิคเดลโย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 ยัง อยากใจปู เดี๋ยวพี่ไปทำ green screen มาแล้วเดี๋ยวจะไอ้นี่เปิดกล้องทั้งเกมละ เดี๋ยวไปซื้อผ้า green screen ก่อน ตอนนี้ราวแขวนได้แล้ว แต่ผ้ายังไม่ได้ ตังค์ไม่มีอะครับ สนับสนุนช่องได้เด้อ5 บาทขึ้นจอนะครับนี่
First blood.
ค่าใจขี่โม่ โดนไปแล้ว3โม่อยู่นั่นแหละเห็นไหมโดนเลย ขี้โม้ไหลตายจ้อย
Nope.
แรงใหญ่ไหมพี่ผมไม่กล้าเข้าแคนนี้เลยเพราะแคนนี้ปู แคนนี้ปูเฉยเลย ทำไมต้องให้ถ่ายแบบคีย์บอร์ดให้ดูอย่างนี้เหรอถึงจะบอกว่าไม่ปู เฮ้ยดูแค่หน้าหล่อๆก็พอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โป้ง ปิ้วไม่โดนได้ไงวะ เอา เดี๋ยวนี้เต้นไปด้วยปั๊มยาไปด้วยไม่ได้ใช่ไหม อุ้ย ไม่โดนได้ไงวะ อยากตัวอีกแล้ว อุ้ย
First blood.
สี่หัวแล้วอ่ะ ตอนที่จะพูดดูสภาพแคนตัวเองคือสภาพเดี๋ยวใจเย็น อ้วกแตกทำไมอ้วกแตก ฮะ วัยรุ่นทำไมอ้วกแตก อ้วกแตก สร้างซีซีแล้วเชิญผมด้วยนะครับพี่ไม่ได้เชิญเด้อ พี่เปิดไอ้นี่นะเดี๋ยวพี่เอา ID ห้องกับรหัสห้องขึ้นให้นะ เอ้าอีก3เกมชิวๆ5หัวก็ชนะได้แค่นั้นแหละ ถ้า5หัวชนะไม่ได้ก็ไม่ได้เข้าเด้อ แคนพี่ได้บัตรไหมก็ทำทัวร์ก็ได้นะอาทิตย์ละใบ อาทิตย์ละ1ใบ จะ2 โมงแล้วเดี๋ยวไม่ฝัดไม่ฝัดไม่เอาอย่าฝัดอย่าฝัด ไม่เอาฝัดไม่เอาฝัด โอ้โหหมวกหาย เอายาก่อนเลย ผมเกิน โอ้โหเรื่องไม่เต็มด้วยโอ้โห สภาพ อุ้ย ใจเย็นน้องเบาเลือดพี่มันเหลือไม่ถึงครึ่ง <laughs> ยาเหรอ ไหนไหน เออ นี่ น้ำใจนักกีฬาอีสปอร์ต ต้องอย่างนี้ อยู่ไหนล่ะโป้ง
First blood.
<coughs> ช็อตอย่างสวยเลยเมื่อกี้เนี่ย <coughs> หยอกหยอกแคนนี้ปลอดภัย ไม่เอาฟัน อะไรไม่เอาฟันฟัดเอาผักคืออะไร เอาเป็นปลาทูได้ไหมอ่ะ ไม่เอาผัดเอาฝัก คืออะไรอ่ะ เอาลาบได้ไหม อยากกินลาบอ่ะ พี่อายุเท่าไหร่ครับจะ50แล้วลูกพี่อาร์มครับพี่ชื่ออะไร พี่ก็ชื่ออาร์มไง พี่ชื่อเดดช็อต นั่งยิงโป้ง โป้งอุ้ยระยะจูบไม่โดน เกือบรอเลยเมื่อกี้ โอ้ง ทำไมเข้าน้อยวะ เรียบร้อย
First blood.
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill.